สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนการทำ Clipping Mask ใน Photoshop กันนะครับ จากรูปตัวอย่างเพื่อนๆจะเห็นรูปภาพสี่เหลี่ยมสีแดงทางด้านซ้ายมือ แล้วก็รูปหัวใจสีดำทางด้านขวามือ ผมจะทำ Clipping Mask โดยการเอารูปสี่เหลี่ยมสีแดงนะฮะทางด้านซ้าย ไปทับรูปหัวใจสีดำทางด้านขวามือ จากนั้นก็จะกลายเป็นรูปหัวใจสีแดง เราสามารถทำ Clipping Mask ได้ สาม วิธีนะฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำให้เราลากรูปสี่เหลี่ยมสีแดงมาทับรูปหัวใจสีดำเสียก่อน จากนั้นนะฮะมาเริ่มทำ Clipping Mask กันเลยครับ วิธีที่ หนึ่ง ให้ใช้เมาส์คลิกขวาที่ Layer จากนั้นเลือก Create Clipping Mask แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีที่ สอง กด Control Alternate แล้วก็ตัวอักษรตัว G พร้อมกัน แค่นี้เราก็เสร็จ และวิธีที่ สาม กด Alternate ค้าง จากนั้นใช้เมาส์ชี้ที่ตรงกลางระหว่างเลเยอร์ที่เราจะทำ Clipping Mask จนเห็นรูปลูกศรชี้ลง จากนั้นให้คลิกเมาส์ไปหนึ่งที เราก็จะได้ Clipping Mask เรียบร้อย ถ้าเราต้องการเอากลับคืนมาเหมือนเดิม เราก็ทำเหมือนเดิมครับ กด Alternate ค้าง ใช้เมาส์ชี้ไปที่ตรงกลางระหว่างเลเยอร์ที่เราจะทำ Clipping Mask จากนั้นคลิกเมาส์อีกที มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม หวังว่าเทคนิคที่ผมนำมาแชร์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ